นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Remember 15 ซีรีส์สัญชาติไทยของ VIU เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่น 12 คนที่ต้องไปติดเกาะร้าง และเท่านั้นยังไม่พอ พวกเขาก็ยังพบกับเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องปริศนาที่ทำให้คนในกลุ่มของพวกเขานั้นต่างก็ค่อยๆมาตายไปทีละคน จนเป็นที่มาของคำว่าเพื่อนตาย ความเดิมเหมือนตอนที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ความลับตอนที่เรียนมัธยมของแต่ละคนนั้น มันต่างก็ค่อยๆถูกเปิดเผย ทั้งความอิจฉา ริษยา ที่ถูกกั้นด้วยคำว่าเพื่อน มันค่อยๆถูกเปิดเผยออกมา และเท่านั้นยังไม่พอ มันยังกลายเป็นแรงแค้น ที่ทำให้พวกเขานั้นหันมาทำการปิดจ็อบจัดการกันเอง บนเกาะมรณะแห่งนี้ เรื่องราวในซีรีส์มันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามในช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 3 หลังที่บิลเดินเข้ามาหาแดนที่ด้านในเต็นท์ที่พักของเขา บิลก็พูดบอกกับแดนไปว่าเรื่องที่ลิลลี่จมน้ำมันก็ไม่ใช่ฝีมือของเขา เรื่องแค่นี้มึงยังไม่เชื่อใจกูอีกเหรอ ซึ่งพอได้ยินแบบนี้แดนเขาก็เลยพูดบอกกับเพื่อนของเขาไป ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมากูก็เชื่อมึงมาตลอดชีวิตละและก็เพราะเชื่อมึงไงกูเลยต้องมาเจอเรื่องเหี้ยแบบนี้แถมตอนนี้ทางฝั่งของโฟนเธอก็ยังพูดยืนยันกับเพื่อนๆทุกคนว่าตัวของเธอนั้นก็เห็นไลลายืนอยู่ที่ด้านในป่าจริงๆและเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกเรานั้น มันก็น่าจะเป็นฝีมือของไลลาแต่ทว่าทางด้านเพนโตเขาก็พูดบอกกับโฟนไป ว่าเธอก็หยุดแต่งเรื่องนี้ได้แล้วไลลาเขาก็ตายจากไปตั้ง5 ปีแล้วและภาพก็ตัดมาที่อดีตซึ่งความสัมพันธ์ของลิลลี่กับแดนมันก็เริ่มต้นขึ้นที่โรงหนังเพราะทุกครั้งที่เธอทะเลาะกับพี่หรือถูกใครแกล้งมา ลิลลี่เธอก็มักจะมานั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ที่โรงหนังแห่งนี้แล้ววันนี้เองพอรุ่นพี่มหาลัยอย่างแดนเดินเข้ามาปลอบเธอจึงทำให้พวกเขาทั้งคู่นั้นก็ต่างเกินเลยกันมากกว่าคำว่ารุ่นพี่รุ่นน้อง กลายเป็นความสัมพันธ์แบบชู้สาว และภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน หลังจากที่บิลเดินออกมาจากเต็นท์ของแดนแล้วเขาก็เดินมาพูดคุยกับเนสพร้อมพูดบอกกับเธอไปว่าพี่ก็อยู่ข้างเธอเสมอนะและพี่ก็จะพาเธอออกไปจากเกาะแห่งนี้ให้ได้ ก่อนที่เนสนั้นจะพูดทิ้งคำถามกับบิลเอาไว้ ว่าพี่ก็ไม่ได้ฆ่าแม็กจริงๆใช่ไหมและพอเธอพูดจบ เนสเธอก็ค่อยๆเดินจากไป ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าทางด้านบิลกับเนสนั้นตอนสมัยที่เธอยังเรียนมัธยมอยู่ทางด้านบิลเขาก็จะคอยแอบมองเธอมาโดยตลอดทั้งที่ตัวคุณนั้นก็กำลังคบกับไลลาอยู่ส่วนทางฝั่งของเพนโตกับเคนและก็โบโซ ซึ่งคืนนี้พอตกดึกพวกเขาทั้ง3คนก็เลยมาอาสานั่งเฝ้ายามที่ด้านหน้าเต็นท์ที่พัก และพวกเขาก็ใช้ช่วงเวลานี้พูดคุยกันพร้อมกับพูดเดาทายกันไปต่างๆนานาว่าเรื่องเหี้ยที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นจากความโกรธแค้นของใครในกลุ่มนี้ได้บ้างซึ่งพอพวกเขาพูดคุยกันได้อยู่สักพักทางด้านบิลเขาก็เลยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดที่ต้องการจะแก้แค้นแม็กและฆ่าลุงชัยเพื่อหวังให้พวกเรานั้นติดเกาะร้างอยู่ที่นี่ ส่วนทางฝั่งของไมค์พอเธอหันไปมองศพของแม็กที่เนสก็เอาวางไว้ใกล้ที่พักของเธอ ไมค์ก็เลยพูดบอกกับเนสไปว่ากูขอละแต่ยังไงช่วยเอาร่างของมันขยับให้ห่างที่พักไปหน่อยได้ไหมก่อนที่พวกเธอทั้ง3คนนั้นจะตัดสินใจช่วยกันย้ายร่างของแม็กเอาไปไว้ที่ด้านในป่าและหลังจากนั้นทางด้านโบโซเขาก็เดินมาตามหาสามสาวพร้อมพูดบอกกับพวกเธอไปว่าตอนนี้พี่บิวก็เรียกให้พวกเราทุกคนนั้นมารวมตัวเพื่อพูดคุยอะไรบางอย่าง และหลังที่ทุกคนมาถึงแล้ว บิวเขาก็เลยพูดบอกกับรุ่นน้องของเขาทุกคนว่าคืนนี้พวกเราจะแยกกันนอนเดี่ยวเพื่อทำการล่อฆาตกรนั้นออกมา และถ้าหากมันคิดจะทำอะไรพวกเรานั้นก็จะได้รู้ว่าคนคนนั้นมันคือใครแต่พอเคนเขาได้ยินว่ารุ่นพี่อย่างบิวกับแดนก็อาสาที่เฝ้าและสั่งให้ทุกคนนั้นไปนอนเขาก็เลยพูดถามกับบิวไปว่าทำไมพวกกูต้องทำตามที่พวกมึงสั่งด้วยล่ะเพราะตอนนี้คนที่น่าสงสัยที่สุดที่น่าจะฆ่าปิดจ็อบแม็กนั้นนั่นก็คือมึง แถมตัวของเคนนั้นเขาก็ยังเล่าเรื่องราวในอดีตของบิลที่ทำเอาไว้กับแม็กให้กับทุกคนฟังต่ออีกเพราะสมัยที่แม็กเรียนมัธยมนั้นเขาก็ได้รับทุนเรียนดีจากพ่อของบิล และด้วยความอิจฉา พอทางด้านบิลก็เห็นรูปของไลลาที่แม็กก็ใช้เป็นภาพพื้นหลังของมือถือบิลก็เลยพูดบอกกับแม็กไปว่าถ้าผู้หญิงในรูปไม่ใช่แฟนของมึงแล้วก็งั้นกูขอนะ แถมเขาก็ยังพูดจายียวนกุมประสาทแม็กต่างๆนานาก่อนที่ทางด้านเคนจะเดินเข้ามาได้ยินเรื่องที่บิลกับแม็กกำลังพูดคุยกันและพอเคนเล่าจบเขาก็ถูกทางด้านบิลสาวมาชกหน้าจนสั่นก่อนที่เพื่อนๆจะรีบเข้ามาห้ามและแยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง และเท่านั้นยังไม่พอทางฝั่งของเจลเธอก็ยังพูดบอกกับทุกคนต่ออีกว่าเพราะอีไลลาแท้ๆที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจอกับเรื่องบ้าๆพวกนี้ ซึ่งพอทางด้านโซน่าเธอได้ยินในสิ่งที่เจลพูดเธอก็เลยพูดใส่เจลไปยกใหญ่ว่ามึงก็คิดว่าตัวมึงก็ดีมากเลยใช่ไหม เขาก็รู้กันหมดแล้วว่าตอนที่มึงยังเรียนมัธยมอยู่มึงได้ทำเรื่องแย่ๆกับไลลาและก็ลิลลี่สองพี่น้องคู่นี้มากขนาดไหน ทั้งเอาภาพของไลลาเอาไปตัดต่อทำเป็นสาว AV ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าทั้งเจลกับโฟนพวกเธอนั้นก็ต่างอิจฉาไลลาที่พวกผู้ชายเกือบทั้งโรงเรียนนี้ชอบและก็แอบปิ๊งคิดว่าไลลานั้นสวยใสและก็เรียบร้อยมันก็เลยทำให้นางอิจฉาอย่างพวกเธอนั้นก็เลยต้องออกโรงจัดการบ้างทำให้พวกผู้ชายนั้นเขามองไลลาใหม่ว่าผู้หญิงคนนี้เธอนั้นก็แรดเงียบแต่ทว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ทางด้านเจลกับโฟนคุยในห้องน้ำนั้นลิลลี่เธอก็ดันอยู่ในนั้นพอดี แถมพอทางด้านเจลเธอรู้ว่าลิลลี่เอาเรื่องที่เธอทำรูปไลลานั้นไปพูดฟ้องกับแฟนของพวกเธอ มันจึงทำให้เจลกับโฟนนั้นก็รู้สึกโกรธจึงทำให้พวกเธอตัดสินใจ ทำการแต่งรูปของลิลลี่ให้เป็นสาว AV ม.ปลายต่อจากพี่สาวของเธออีกคน ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้ทั้งเคนกับเพนโต พวกเขาต่างก็รู้เรื่องราวในอดีตบ้าๆนี้เป็นอย่างดีแต่พวกเขาก็ไม่เคยคิดว่าความริษยาของพวกเธอนั้นมันจะสามารถฆ่าคนตายได้ หลังจากนั้นเพนโตเขาก็เลยพูดบอกกับโฟนแฟนของเขาไปว่าหลังจากนี้เธอก็เลิกพูดว่าเห็นไลลาสักทีเถอะและในขณะเดียวกันนั่นเองพวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องของเนสเพราะตอนนี้หัวของแม็ก มันก็ถูกใครบางคนตัดขาดแถมมันก็ยังเอามาปักเสียบเอาไว้ชวนให้น่าสะพรึงกลัว และเท่านี้ไม่พอที่ปากของแม็กนั้นเขาก็ยังคาบรูปถ่ายของโฟนเอาไว้อีกด้วยซึ่งพอเห็นแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้พวกสาวๆต่างพูดทะเลาะโวยวายกันเสียงดังหลังจากนั้นทางด้านโฟนเธอก็ตัดสินใจ หยิบมีดที่วางอยู่บริเวณแถวนั้นหวังเดินเอาไปแทงโซน่าให้เรื่องนี้มันจบๆไป แต่ทว่ามีดที่เธอถือมันนั้น มันกลับไปปาดคอเพนโตแฟนของเธอจนท้ายที่สุดแล้วเพนโตเขาก็ล้มลงนอนกับพื้นและก็หมดสติไป ส่วนทางฝั่งของแดนเขาก็ชวนบิลเดินเข้ามาที่ด้านในป่า และพอได้จังหวะเหมาะ แดนเขาก็ใช้ขวานที่เขาเตรียมมานั้นฟันจามใส่ไปที่เพื่อนรักของเขาแถมเขายังพูดบอกต่อกับบิลอีกว่าตอนนี้กูก็รู้เรื่องบ้าๆหมดแล้วว่ามึงเคยทำอะไรเอาไว้กับลิลลี่บ้าง ไอ้เพนโตมันก็เล่าเรื่องเหี้ยทุกอย่างของมึงให้กับกูฟังหมดแล้วเป็นเพราะแบบนี้ใช่ไหมมึงถึงได้ฆ่าแม็กและก็ฆ่าลิลลี่ปิดปากเพราะเรื่องชั่วๆที่มึงเคยทำเอาไว้ และในจังหวะเดียวกันนั่นเองเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอย่างบิลเขาก็เลยใช้จังหวะนี้พูดบอกกับเพื่อนสนิทที่เรียนมาตั้งแต่สมัยประถมอย่างแดนไป ว่าลิลลี่มันก็แค่ใช้มึงเป็นที่ระบายความใคร่มันก็แค่นั้นเพราะตัวของมึงมันก็น่าจะเอาไม่มันน้องมันก็เลยหันมาจุกกระดุยกับกูแทน ซึ่งพอได้ยินแบบนี้มันก็เลยทำให้ทางด้านแดนเขาเกิดฉุนขาดเพราะก็ใช้ขวานกระหน่ำฟาดฟันใส่ไปที่บิลเพื่อหวังให้เพื่อนชั่วของเขานั้นตายคามือแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วแดนเขาก็พลาดท่าถูกบิลใช้ท่อนไม้ทุบไปที่หัวในจังหวะที่เขาเผลอจนตัวเขานั้นก็ล้มลงนอนกับพื้น และตรงนี้ยังไม่พอบิลก็ยังใช้ก้อนหินที่อยู่บริเวณแถวนั้นทุบหัวของแดนซ้ำไปซ้ำมาจนเละกลายเป็นโจ๊กและตัวของเขานั้นก็ต้องตายในที่สุด เหมือนกับว่าเรื่องราวของคำว่าเพื่อนตลอด10 ปีที่ผ่านมานั้น ที่เป็นคนทั้งคู่ก็เคยเล่นเกมเล่นกีฬาเล่นดนตรีผ่านเรื่องทุกข์เรื่องสุขมาด้วยกันมันจะไม่เคยมีค่าอะไรเลย และเท่านั้นยังไม่พอ พอทางด้านบิลทำการปิดจ็อบแดนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ยังเห็นไลลาที่เธอก็ยืนอยู่ตรงหน้าแถมตัวเธอนั้นก็ยังจ้องมองตรงมาหาเขาด้วยรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัว และตอนที่3ของ Remember 15 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วล่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ